โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผูก AG Chain Knot นะมาเริ่มเลย ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ร้อยสายเข้าไปที่ลูกหมุนเรานะครับ ร้อยสายเข้าไปที่ลูกหมุนนะครับ แล้วก็จับ ร้อยครั้งที่2นะครับ สำคัญตรงนี้นะครับ สำคัญตรงนี้นะสำคัญตรงที่ร้อยครั้งที่2นะครับห่วงเนี่ยเราต้องให้เรียงนะ เรียงแบบนี้นะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยอ้อมมา สอด เข้าไปตรงห่วงนี้แล้วก็ดึง นะครับ ตอนดึงเนี่ยนะครับสำคัญตอนดึงนี่แหละ ตอนดึงเห็นไหมดึงต้องดึงให้ไขว้สายไปด้านนี้พลิกไปดูอีกด้านเห็นไหมสายจะเรียงตัวนะครับ สายจะเรียงตัวแล้วเห็นไหม ถ้าไขว้กันใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นแบบนี้แล้วเก็บ1นะครับนะ2นะครับสลับกันนะไขว้กันนะ3 4นะครับ 5 6นะ ต้องให้สลับกันนะครับ7 8 9 10 11 10ก็ได้นะ10ประมาณแค่นี้นะครับ อันนี้สาย100 ปอนด์นะ เนี่ยประมาณเนี้ย นะ แค่นี้แล้วก็เก็บนะครับเก็บก็1 2 3แล้วก็ดึง หลุดสายมันแข็ง1 2นะครับ3แล้วก็ดึงแต่ตอนดึงสายตรงนี้มาเก็บเนี่ยแนะนำ ให้เอาน้ำลายแตะนะครับ เอาน้ำลายแตะ เพราะว่าให้มันลื่นนิดหนึ่งนะลื่นปึ๊บแล้วเราก็ใช้ครีมเนี่ยดึง ค่อยๆนะ ดึงนะครับดึงให้เงื่อนมันเข้า นะครับดึงให้เงื่อนมันเข้า ปึ๊บ รัดแล้วก็ตัดให้เหลือปลายหน่อย ตัดให้เหลือปลายไว้แบบนี้ นะให้เหลือปลายไว้เพราะเราจะลนเอาไฟลน ลนเนี่ยก็จะเป็นตุ่มเข้าไปเห็นไหม เป็นตุ่มเข้าไปก็ลนให้เป็นตุ่มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ กดนิดหนึ่งนะตุ่มเนี่ยมันจะบานปุ๊บมันจะกันตรงเนี้ย หลุด นะครับมันจะกันตรงเนี้ยหลุดมานะไม่ต้องดึงจนแบบโอ้โหตึงเป๊ะเลยนะครับนะดึงให้แน่น เงื่อนนี้นะครับดึงให้แน่นดึงให้แน่นแต่ไม่ใช่จนแน่นมาก เพราะเวลาเราอัดปลาเนี่ยสายเนี่ย นะครับมันจะรัดกันเข้าไปอยู่แล้วนะรัดกันเข้าไปอยู่แล้วแต่ถ้าเราดึงแน่นเลยเนี่ย เราไปอัดเกมนานๆเนี่ยตรงเนี้ย บางครั้งมันก็จะขาดได้นะครับนะมันก็จะขาดตรงนี้ได้แต่ถ้าเราดูนะครับแต่ถ้า ไม่ปีนกันไม่เป็นไรแต่ถ้าปีนกันเนี่ย มันก็จะขาดง่ายนะและอย่างหนึ่งคือการตกทุกวันเนี่ยเล่นเกมใหญ่เนี่ยสมมุติมีทริปออกไปเกมใหญ่เนี่ยเปลี่ยนทุกวันนะครับได้ปลาไม่ได้ปลาไม่รู้ jig ทั้งวันแล้วนะไม่ว่าจะเป็น popper jigging เนี่ย เปลี่ยนพรุ่งนี้จะตกใหม่สมมุติพรุ่งนี้จะตกเช้ามืด คืนนี้คุณทำเก็บเลยตัดผูกใหม่เลยเขาชุดของคุณนี่ตัดผูกใหม่เลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็อีกมาเล่นได้เลย นะครับแต่ไม่ต้องไปทำเช้ามืดนะมันจะเมาขี้ตานะครับ <laughs> อันนี้แนะนำกันแนะนำจากประสบการณ์จริงนะครับแค่นี้เองนะครับ นะ เป็นเงื่อนที่ทนนะครับแต่ถ้าขึ้นผิดตรงนี้ มันจะกินกันเองนะครับมันจะไม่ทน เดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งคือวิธีการสอด Kevlar กันตรงนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู โอเคเดี๋ยวจะมาทำวิธีอีกอย่างอีกอันหนึ่งนะครับคือเราจะเอาสาย Kevlar ไว้รอง หรือสาย exit ต่างๆนะครับ สาย jigging เนี่ยแหละนะครับลองกันสายกินนะครับกันสายมันจะกินตัวมันเองเวลาเราอัดเกมหนักๆนะ เอาสาย Kevlar ที่ตัดแล้วดึงไส้ออกนะครับ เราเรียกสาย Kevlar ติดปากจริงๆมันก็เป็นสาย exit ทั่วไปนะ เอาสายช็อคเราร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปนี้ สายก็ต้องหาให้พอดีนะครับถ้ามันหลวมไปเนี่ย มันก็จะร้อยไม่ได้เรื่องอะนะมันจะแตกอะร้อยยากอยู่นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ บางครั้งเรา heavy game เล่นอัดเป็นชั่วโมงก็จะช่วยได้นะครับ ร้อยมานะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร้อยสายตรงนี้กลับทำห่วงเหมือนกัน นะครับ เนี่ยไอสาย Kevlar ร้อยกลับเนี่ยตรงนี้ให้ต้องให้มันไขว้กันเพื่อนมาชี้ให้ดูนะเห็นไหม มันไขว้กันแล้ว ก็นะครับ ไขว้กันนะ แล้วก็ร้อยกลับมาด้านนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สอดกลับไปตรงนี้ สอดกลับไปตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ถักเก็บเลย ซ้ายนะครับขวา ซ้าย ขวาหรือขึ้นลงก็ได้ เหมือนกันนะครับตรงนี้สัก10รอบนะ สัก10รอบ ถักขึ้นใหม่10รอบ นะขึ้นใหม่10รอบ ไม่ได้นับแล้วกี่รอบไม่รู้ลืมโอเคดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กันเดิมเก็บเหมือนเดิมนะครับ1 2 3นะครับ ค่อยๆลูด เอาน้ำลายแตะหน่อย เพื่อความลื่นตรงนี้นะครับ ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็ตัดเหมือนเดิม ลน ลน ลนให้เป็นตุ่ม ลนให้เป็นตุ่มกดหน่อยโอเค มันก็จะเป็นตุ่มบานๆนะครับมันก็จะกันรูดแล้วตรงเนี้ย มันก็ จะเป็นเคปล่านะครับร้อยเอาไว้ กันกินห่วงนะครับกันกินห่วงนะ ตรงเนี้ย นะก็ประมาณนี้นะครับมันเหมือนกันแต่อันนี้เราแค่เสริมเคปล่าเข้าไปเท่านั้นเอง โอเคไปก่อนครับสวัสดีครับ